โรงเรียนบ้านหนองเทา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หมู่ หนึ่ง ตำบลหนองเทา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองร้อยห้าสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน โดยมีนายจักรเดชาเรียมแสน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเทา ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งประกอบไปด้วย จะนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองเทาจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรฐานรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง แผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปผลรายงานผลการพัฒนา โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อันประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ สี่ ประการ หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต สอง มีวินัย สาม จิตอาสา จิตสาธารณะ และ สี่ พอเพียง โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนกลุ่มเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองเทา รวมถึงสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การดำเนินของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายจักรเดชาเรียมแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเทา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตาม โครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน ด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม River Model มีกระบวนการนิเทศกำกับ ติดตาม การดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของบุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองเทา ทุกคนมีความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเทาทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม จนเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงการคุณธรรมสู่สาธารณชน ในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ และเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ เป็นต้น นักเรียนประพฤติตามคุณธรรมอัตลักษณ์จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ในการจัดตั้งชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองเทา มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังจะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ที่เป็นบุคคลที่ดีนำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีครับ